ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MAS Auto Garage แหล่งรวมข้อมูลรีวิวเชิงลึกการวิเคราะห์ทางเทคนิค และข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการทหารและการบินสมัยใหม่ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับการรีวิวฉบับสมบูรณ์ของหนึ่งในโดรนรบไร้คนขับที่ถูกพูดถึงมากที่สุดจากประเทศจีนในปี 2026 นั่นก็คือ Hongdu GJ-11 Sharp Sword รุ่นล่าสุดโดรน stealth ที่ถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติภารกิจโจมตีลึกและเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติการทางทหารระยะไกลของจีน GJ-11 ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรก รุ่นปี 2026 นี้มีการปรับปรุงวัสดุโครงสร้างใหม่ระบบควบคุมการบินด้วย AI ที่ล้ำสมัยและความสามารถในการบรรทุกอาวุธที่มากขึ้น ลำตัวของโดรนใช้การออกแบบแบบปีกบิน Flying Wing โดยไม่มีหางแนวตั้งเพื่อให้มีคุณสมบัติ stealth สูงสุด พื้นผิวของลำตัวถูกออกแบบให้เรียบเนียนและมีมุมเฉียงเพื่อลดการสะท้อนเรดาร์ จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเจาะลึกเข้าไปในเขตศัตรูโดยไม่ถูกตรวจจับ เครื่องยนต์ของรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนที่ได้รับการอัปเกรด สามารถบินด้วยความเร็วใต้เสียงประมาณ 900 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินได้สูงถึง 12,500 เมตร ที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือระยะปฏิบัติการที่เพิ่มขึ้น สามารถบินได้ไกลกว่า 2,000 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ช่องบรรทุกอาวุธภายในสามารถบรรทุกระเบิดนำวิถีและขีปนาวุธน้ำหนักรวมสูงสุดถึง 2,000 กิโลกรัม ซึ่งอาวุธทั้งหมดจะถูกซ่อนไว้ภายในลำตัวเพื่อลดสัญญาณเรดาร์ โดยประตูช่องเก็บอาวุธมีขอบหยักเพื่อลดการสะท้อนเรดาร์ขณะเปิดออก ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และระบบตรวจจับของ GJ-11 รุ่น 2026 นี้ได้รับการพัฒนาให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้น มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ที่สามารถทำงานได้ทุกสภาพอากาศ ทั้งกลางวันและกลางคืนพร้อมระบบรบกวนคลื่นสัญญาณของศัตรู และยังมีระบบส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ที่สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องบินขับไล่แบบมีนักบิน เช่น J-20 ได้รองรับแนวคิดการปฏิบัติการแบบลอย Wingman ซึ่งหมายถึงการที่โดรนสามารถร่วมบินกับเครื่องบินขับไล่ ทำหน้าที่เป็นผู้สนับสนุนตรวจการหรือแม้กระทั่งโจมตีเป้าหมายแทนนักบิน ในด้านการใช้งานทางทะเลมีข้อมูลว่า GJ-11 อาจถูกปรับปรุงให้สามารถปฏิบัติการจากเรือบรรทุกยานสะเทินน้ำสะเทินบก เช่นเรือไทป์ 076 ซึ่งจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพเรือจีนในการควบคุมอากาศในพื้นที่ทะเลลึก ระบบนำทางและการเลือกเป้าหมายภายในของโดรนรุ่นนี้ใช้การประมวลผลร่วมกันระหว่างระบบดาวเทียมและ AI ที่สามารถตัดสินใจปฏิบัติภารกิจได้เองภายใต้การควบคุมของมนุษย์ ในแง่ของรูปลักษณ์ภายนอก GJ-11 ดูทรงพลังและน่าเกรงขามด้วยพื้นผิวสีเทาด้านโครงร่างต่ำและเสียงการบินที่เงียบช่องเก็บอาวุธภายในทำให้ดูไม่มีอาวุธภายนอกทำให้ยิ่งดู stealth มากขึ้นภาพจากงานแสดงทางการทหารล่าสุดแสดงให้เห็นถึงรายละเอียดของพื้นผิวที่เรียบร้อยขึ้น ช่องไอเสียที่เล็กลง และการออกแบบที่ลดสัญญาณความร้อน โดยสรุป GJ-11 Sharp Sword รุ่นปี 2026 คือก้าวกระโดดที่สำคัญของจีนในด้านเทคโนโลยีโดรนรบ stealth ซึ่งผสมผสานความล่องหน ความแม่นยำ และความอเนกประสงค์ในแพลตฟอร์มเดียว ไม่ว่าจะถูกใช้โดยกองทัพอากาศหรือกองทัพเรือ มันคือตัวแทนของยุทธศาสตร์สงครามอนาคตของจีนอย่างแท้จริง หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร โดรนและนวัตกรรมทางการบินอย่าลืมกดติดตาม MAS Auto Garage และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา